ร่วมเผยแผ่บารมีของหลวงพี่ภุชงค์นะครับ เหรียญนี้ส่งไปรษณีย์เพิ่งถึงเพิ่งถึงมือผมนะผมเพิ่งเพิ่งแกะดูยังยังไม่ได้แกะซีล ยัง ยังไม่แกะออกจากถุงซีลนะครับแต่ผมแกะกล่องออกดูแล้ว ด้านหน้ากล่องจะเรียนมันจะจะเขียน มงคลเจ็ดวัดที่ระลึกอายุวัฒนมงคลสามรอบนะครับ วัดสามัคคีคุณาวาสอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ กล่องจะเป็นสีชมพูอย่างนี้นะก็ เปิดกล่องดู ก็จะเป็น เหรียญจะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงิน จัดว่าสวยเลยครับผมเคยไลฟ์ เนื้อทองแดงที่มีรอยจานไปแล้วอันนี้เรามาดูเนื้อเงินบ้างเสียดายอ่ะมัน รอยจานไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ใครนะครับไม่ไปอยู่กับพี่ๆท่านไหนนะครับรอยจานน่าจะมีรอยจานหนึ่งเดียวนะครับ นี่ครับ ลองดูตีกล้องดูดิ นะครับ ภาพโดยรวมของเหรียญนะเหรียญจะตึงอย่างนี้นะครับ ตึงเปรี้ยอย่างนี้ขอบเหรียญ ดูความสวยของเหรียญนะครับ เป็นเส้นเส้นๆนะครับ เนื้อเงินผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับนะครับ เห็น เป็นรอย เป็นรอยเส้นรอยคมรอยเส้น รอยแกะ รอยแกะใบมีดนะครับ แกะมือนะครับแกะใบมีดเนี่ยเขาเรียกแกะใบมีดแกะอย่างนี้ครับแกะที่มีรอยแตกอย่างนี้ ด้านหน้าเอาดูด้านหลังบ้างด้านหลังของเหรียญเงิน เหรียญเงินจะเป็นนี่ครับ มันจะมีโค้ดนะโค้ดอยู่ตรง ใต้สามใต้สามเลขสามนะครับ ครบรอบ ครบสามรอบนะครับใต้เลขสามเห็นปะ อายุวัฒนมงคลที่ระลึก หลวงพี่ภุชงค์ปีพศสองห้าหกหกนะครับ เนี่ยครับผิวจะตึงอย่างเงี้ยครับผิวเหรียญจะตึง เนี่ยเส้นจะวิ่งเต็มหมดเลยนะครับถ้าเป็น นะครับเป็นเส้นแกะใบมีดวิ่งเต็มหมดเลย นะครับ อ่าเหรียญรอยจานอ่ารอยจานผมไม่รู้นะครับว่าไปอยู่ที่ใครมันจะมีเหรียญเงินรอยจานอยู่เหรียญเงินน่าจะแพงนะครับ อ่า มาพบปะพี่ๆในกลุ่มนะครับอ่า ผมกับเหรียญอายุวัฒนมงคล สามรอบหลวงพี่ภุชงค์นะครับเนี่ยครับ จะว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับ เนี่ยครับ สวยสวยมากเลยครับ อ่าเนี่ยครับ ฝากน้องใหม่ในกลุ่มด้วยนะครับสวัสดีครับ